สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกับช่องยายวันพาส่องเลขอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง เอาธรรมชาติมาชมก่อน ก่อนสิไปส่องตัวเลขไปเบิ่งแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขอะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเลยเด้อค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขนี่เป็นช่องที่นำตัวเลขนำแนวทางมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เอาบักฮุ่งให้ชมก่อนค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นหม้อหมูกระทะฉลองปีใหม่กันค่ะพี่น้อง ก็อยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่อยู่นะคะเนาะ ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆ ให้ FC ทุกคนมีโชคมีลาภ ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปี 64 นี่เนาะค่ะเนาะ ก็ก่อนจะไปชมตัวเลขกะเบิ่งบักนาวก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องยายวันพาส่องเลขนำแน่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็เอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากสามแบบสามเจ้าสามสไตล์ เป็นเจ้าที่เดินดีเข้าดี แล้วก็แม่นๆค่ะพี่น้องค่ะ เอามาฝาก งวดแรกของปี 64 นี่ งวดประจำวันที่ 17 เดือน 1 ปี 64 นะคะ บ่ให้เป็นการเสียเวลากะไปชมตัวเลขกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลข กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ โชคดีร่ำรวยตลอดปี 64 จ้ะพี่น้องจ๋า
สวัสดีอีกรอบค่ะพี่น้องค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า ใบเขียว สูตรทดลองใหม่ ใบเขียวอันนี้งวดที่แล้วนี่เข้าสามตัวโตดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สองตัวก็เข้า เป็นอีกใบหนึ่งที่น่าติดตามผลงานเพิ่นคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ช่องยายวันนี่เป็นช่องแบ่งปันตัวเลขค่ะพี่น้อง เลขที่เพิ่นให้มางวดประจำวันที่ 17 เดือน 1 ปี 64 สามตัวก็สิมี 645 647 เลขสองตัวก็ 45 65 47 67 เลขสองตัวล่างก็สิมี 97 78 87 แล้วก็ 98 ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำค่ะ ช่องยายวันนี่เป็นช่องแบ่งปันตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาไว้ถ้าเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ หวยใบเขียว แอดใบเขียวผ่านไปค่ะ นำแนวทางของคนสุราษฎร์มาฝากค่ะ คนสุราษฎร์อันนี้เพิ่น วันที่เพิ่นก็เขียนแปลกๆเนาะค่ะ อันของจริงหรือของปลอมกะเบิ่งไว้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้เปรียบเทียบกันเบิ่ง งวดที่แล้วนี่คนสุราษฎร์เข้าตรงๆ 19 ค่ะ ถ้าเป็นของปลอมก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ เอาไว้พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะสิจริงหรือปลอมเฮาก็บ่ฮู้ คันเป็นของจริงก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนำค่ะค่ะเป็นของปลอมก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอามาแบ่งปันเอามาให้ไว้ถ้าเปรียบเทียบเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เลขทุกเลข หวยทุกตัวมีเข้ามีออกค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับหวย ฟันสองหางของยายวันก็ทำเสร็จแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปค่ะพี่น้องค่ะขอ เวลาอีกจัก 2-3 มื้อค่ะเดี๋ยวลงไว้เดี๋ยวลืมไว้ค่ะพี่น้องค่ะ มาเจอกันอีกเจ้าหนึ่งค่ะมื้อนี้นำมาฝาก3แบบ3สไตล์ อันหวยใบสีเหลืองนี่ เห็นสถิติเพิ่นเข้าดีค่ะพี่น้องค่ะ โดนๆสิเห็นเทื่อหนึ่งดอกอันนี้ เพิ่นก็เข้าดีอยู่วันนี้ก็เลยนำมาฝากมันก็ชนกันกับหวยใบเขียวนำอยู่52 53 62 63เลขเพิ่นบ่หลายโตค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เข้าตรงๆสถิติที่ผ่านมา ก็เลยเอามาฝากมาตอนมาแบ่งปันค่ะพี่น้องค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1เด้อค่ะโชคดีขอให้ถูกหวยตลอดปี64นี้เด้อค่ะ งวดแรกแหกบานของเฮาขอให้ปังๆเฮงๆ ให้ดังๆปังๆ กันทุกๆท่านทุกๆคนทุกๆผู้ใดที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้ถูกทุกคนนะคะพี่น้องเด้อ เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อย่าถือสากันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ รวยๆค่ะโชคดีตลอดปี64เด้อจ้ะพี่น้อง